เคยเจอปัญหาหลังผ่าตัดแล้วมีอาการปวดเหลืออยู่บ้างไหมครับแล้วสงสัยกันไหมครับว่าหลังผ่าตัดกระดูกสันหลังไปแล้วเนี่ยเราสามารถจะผ่าตัดอ่าผ่าทำกายภาพบำบัดหลังผ่าตัดให้มันดีขึ้นได้ไหมวันนี้เดี๋ยวมาเฉลยกันครับแล้วก็มีคำตอบด้วยว่าเราจะต้องทำแบบไหนเบื้องต้นนะครับใครที่เคยผ่าตัดแล้วผ่าตัดหลังนะผ่าตัดหลังส่วนล่างเนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าผ่าอะไรผ่ารูปแบบไหนแล้วก็ ผลเป็นยังไงแล้วได้ทำกายภาพบำบัดไหมลองแชร์เพื่อนๆฟังนะครับแล้วกดหนึ่งด้วยนะแล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะกด ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราแล้วกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ในแฟนเพจได้เห็นนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วช่วยเช็คสัญญาณครับถ้าใครที่ไม่ได้ผ่าตัดเข้ามาเรียนรู้นะว่าเออเรามีอาการปวดหลังสักวันหนึ่งเราอาจจะได้ผ่าตัดเนี่ยจะได้ทำกายภาพบำบัดได้ไหมหรือว่ามันไปสามารถไปหานักกายภาพบำบัดได้ไหมเนี่ย กดสองครับแล้วก็เล่าให้เช็คสัญญาณหน่อยครับว่าชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วก็จะสอนวิธีการจัดการกับอาการปวดหลังแล้วผ่าตัดแล้วมันไม่ดีขึ้นเนี่ยเราจะทำยังไงกันได้บ้างนะครับ มีคำถามก็ทิ้งคำถามไว้เดี๋ยวให้แอดมินดึงคำถามขึ้นมานะครับทีนี้มาดูนะครับ สำหรับอาการปวดหลังแล้วไปผ่าตัดแล้วมันไม่ดีขึ้นหรือว่ามันเท่าเดิมหรือว่ามันอาจจะยังต้องทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอบคำถามแรกก่อนว่า ทำกายภาพบำบัดหลังผ่าตัดได้ไหมบอกเลยว่าได้แล้วก่อนผ่าตัดก็ควรจะทำหลังผ่าตัดก็ควรจะทำเพราะว่าอะไรครับก่อนผ่าตัดการทำกายภาพบำบัดก็คือทำเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะผ่าตัดครับทำให้เราเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้นถ้าเรามีความพร้อมคือพูดง่ายๆถ้าเราแบบร่างกายแข็งแรงเนาะแล้วเราไปผ่าตัดเนี่ยโอกาสที่เราจะ มีภาวะแทรกซ้อนน้อยนะอันนี้อันดับที่หนึ่งอันดับที่สองคือหลังผ่าตัดแล้ว ไม่ว่าจะมี ภาวะแทรกซ้อนหรือไม่มีภาวะแทรกซ้อนก็ควรจะต้องทำกายภาพบำบัดนะครับกายภาพบำบัดเนี่ยไม่ได้ใช้แต่เครื่องมืออย่างเดียวการฝึกออกกำลังกายแพทเทิร์นท่าทางที่ถูกต้องเหมาะสมเนี่ยก็สำคัญครับแต่วันนี้เราจะพูดถึงในกรณีที่ผ่าตัดแล้วอ่ะแต่มันยังมีภาวะของอาการปวดหลังอยู่ ซึ่งปวดหลังอาจจะมีผ่าแล้วปวดที่เอวผ่าแล้วยังปวดร้าวลงขาหรือที่เจอกันบ่อยเลยก็คืออาการชามันยังเหลืออยู่อันนี้ต้องแจ้งให้ทราบเลยว่า หลังจากผ่าตัดไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นอาการปวดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดจากการผ่าตัดก็ได้มันอาจจะเกิดจากแผลหรือปัญหาของเราที่มันยังมีอยู่หรือยังค้างอยู่หรืออาจจะเกิดจาก ตำแหน่งของอาการปวดเช่นหมอนรองกระดูกที่มันกดทับเนี่ยมันอาจจะมีตำแหน่งอื่นที่มันยังยื่นทับอยู่นี่ก็ได้อีกอันนึงเรื่องของอาการชาที่มันลงขาเนี่ยอาการชานี้อาจจะเกิดจากการที่ตัวหมอนรองกระดูกมันกดทับอยู่เป็นเวลานานน่ะทับเส้นประสาทนะเป็นเวลานานจนเส้นประสาทมันขาดเลือดไปเลี้ยงเกิดเส้นประสาทตายเกิดขึ้นครับพอเส้นประสาทตายนะฮะเส้นประสาทขาดเลือดมันก็ต้องตายเนาะ มันก็เลยทำให้เกิดอาการชาแต่ว่าตัวหมอนรองกระดูกที่หมอเขาผ่าไปแล้วเนี่ยมันหายไปแล้วล่ะแต่ปัญหาคือเส้นประสาทมันยังไม่ฟื้นดังนั้นก็ต้องใช้เวลาครับต่อมาครับทีนี้แล้วเราจะทำอย่างไรได้บ้างเพื่อจะ หลังผ่าตัดแล้วจะทำอย่างไรได้บ้างจะทำยังไงให้มันหายปวดทำไงให้อาการชามันทุเลาแล้วมันดีขึ้น มาทำตามนี้ครับทีนี้อย่างแรกที่เราต้องรู้เนาะ การผ่าตัดนี่มีหลายชนิดนะครับยังมีทั้งส่องกล้องเข้าไปใช้เลเซอร์ใช่ไหมหรือว่าเปิดแผลใหญ่เลยนะครับแล้วก็ ตัดเอา กระดูกออกไปเลยแล้วก็ดามเหล็กเข้าไปเลยซึ่ง การพักฟื้นก็แตกต่างกันถ้าส่องกล้องก็จะพักฟื้นน้อยถ้าเปิดแผลใหญ่ก็พักฟื้นนานหน่อยทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการออกกำลังกายสำหรับคนที่มีปัญหา หลังผ่าตัดนะครับมาทำตามซึ่ง ไม่มีปัญหาก็ทำได้นะแล้วมันก็ทำทำได้ดีด้วยเนาะมีคำถามไหมลองถามถามทิ้งไว้นะเดี๋ยวให้แอดมินสอนนะครับแอดมินเอามาถามตอนปลาย เริ่มต้นจริงๆผมเคยทำคลิปวิธีการ ออกกำลังกายตั้งแต่ก่อนผ่าตัดจนไปหลังผ่าตัดเลยนะครับสามารถไปหาดูได้ในช่องนะแต่ว่าเดี๋ยวอันเนี้ยจะเอากรณีที่ มันยังมีอาการปวดหลังอยู่แล้วมีอาการปวดร้าวลงขาแต่แผลก็ แผลผ่าตัดมันดีขึ้นแล้วนะครับหรือในกรณีที่แบบผ่าตัดเสร็จอาการก็ดีขึ้นแหละแต่พอสักพักกลับมาปวดใหม่เราก็สามารถจะทำได้โอเคไหมเพราะคนถามมาเยอะมากก็ไม่รู้จะบอกยังไงจริงๆก็ทำกายภาพได้คือไปหานักกายภาพได้เลยนะพวกนี้ และหลายคนกลัวว่าอ๋อนักกายภาพเขาจะไม่รักษาเพราะว่าเคยผ่าตัดแล้วไม่เอาแล้วอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับจริงๆมันรักษาหมดแหละแต่ว่าความยากของการรักษามันจะยากกว่าแค่นั้นเองเพราะว่าคนที่เคยผ่าตัดคนไม่ผ่าตัดมันต่างกันอยู่แล้วนะโครงสร้างมันไม่เหมือนกัน โอเคเริ่มจากอย่างนี้ครับหลักการมันก็คือง่ายๆเลยก็คือให้กล้ามเนื้อที่บริเวณหลังกับบริเวณท้องนี่มันแข็งแรงสำหรับคนที่เคยผ่าตัดหมอนรองกระดูกเนาะสิ่งที่หมอทำอย่างแรกเลยก็คือเขาต้องไปรีมูฟเอาตัวดิบตรงนี้ออกแล้วก็พวกเส้นประสาทที่มันโดนกดทับพวกอะไรเงี้ยเขาก็ต้องเคลียร์ออกหมดนะฮะอีกอันนึงก็คือถ้าในกรณีที่ผ่าตัดเอาเหล็กดามเนี่ยตัวเหล็กมันก็ต้องมาเสริมครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นรู้ไหมฮะอะไรเกิดขึ้นก็คือกล้ามเนื้อที่มันอยู่ตรงข้างกระดูกสันหลัง ลึกๆเนี่ยมันไม่แข็งแรงครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาบาดเจ็บจากการถูกผ่าแล้วก็การที่ไม่ได้ถูกการใช้งานเป็นเวลานานตั้งแต่ปวดหลังแล้วล่ะกล้ามเนื้อมันเลยไม่แข็งแรงอ่ะง่ายๆมามาดูกันผมจะสอนสักสามท่าง่ายๆนะครับ วิธีการเนาะให้เรานะนอน นะครับแล้วก็ชันเข่าขึ้นอย่างนี้ก่อนเลยนะเสร็จแล้วนะครับดูที่หลังที่หลังผม นะที่เอวตรงนี้ จะเห็นว่าผมเอามือสอดได้นะครับ แล้วก็สามารถเอามือ ดึงกลับได้ด้วยแต่ถ้าผมกดหลังติดเบาะนะกดหลังกดหลังติดเบาะอย่างนี้ผมจะดึงมือออกไม่ได้เลยอ่ะดูนะครับกดหลังติดเบาะ ผมดึงไม่ได้ผมจะกดค้างไว้นับหนึ่ง สอง สามแล้วผ่อน ผมจะกดแบบนี้สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับ ผ่อน กด ผ่อนอย่างนี้ แค่นี้ครับแล้วเวลาทำจริงๆเวลาฝึกจริงๆ เอามือออกเลยนะแล้วก็กดหลังติดเบาะไป แค่นี้ครับ เราก็สามารถที่จะออกกำลังกายกล้ามเนื้อกระดูกสันหลังและทำให้อาการปวดหลังดีขึ้นได้ด้วยนะ แบบนี้ ซึ่งหลังผ่าตัดสักอาทิตย์ที่สองที่สามเนี่ยเราสามารถทำได้เลยนะพวกนี้ นะครับอาจจะเขมวพุงนิดนึงแล้วก็กดลง โอเคไหมอันนี้ท่าที่หนึ่งง่ายๆต่อไปท่าที่สองครับเอ๊ะมาดูที่ท้อง ที่ท้องนะครับดูที่ท้องเนาะหายใจเข้าท้องป่องครับ เป็นคนมีหน้าท้องเนี่ยมันเลยใหญ่มาก <laughs> จริงๆเวลาหายใจเข้าท้องต้องป่องครับหายใจเข้าท้องป่อง เพราะว่ากระบังลมมันดันลงไปแรงดันในช่องท้องจะเยอะขึ้นแรงดันจะช่วย support ตัวกระดูกสันหลังได้ดีนะครับแล้วก็จะฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องได้ดีด้วย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ทำห้ารอบนะครับ แค่นี้ฮะ แค่นี้พักก่อนเดี๋ยวหน้ามืดเคยหายใจเข้าลึกๆบ่อยๆไหมล่ะหน้ามืดแน่นอนแต่ว่าเราทำเพื่อจะฝึกกล้ามเนื้อเราก็ทำเป็นเซตแล้วก็พัก พักสักพักพอเราเริ่มแบบโอเคเริ่มได้แล้วประมาณสัก สองสามนาทีเราทำต่อได้ฮะ หายใจออก เดี๋ยวแบบนี้ทีนี้ท่าที่สองโอเคไหมทีนี้ท่าที่สามครับตัวสำคัญที่จะต้องฝึกก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่แบบนี้ครับที่ผมลูบอย่างเงี้ยนี่คือกล้ามเนื้อ transversus abdominis เป็นกล้ามเนื้อที่ช่วยพยุงกระดูกสันหลังได้ดีนะแต่ว่า มันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเพราะว่ามีพุงกันไงพอไม่มีพุงไอ้พวกนี้ก็ไม่ค่อยมีดังนั้นเราควรจะต้องฝึกเขาไว้ครับซึ่งการฝึกพวกนี้ต้องใช้เวลามันไม่ได้วันสองวันแล้วมันจะได้เนาะให้ลองทำอย่างนี้นะครับเราลองฝึกแบบนี้ครับ ให้เริ่มจากชันเข่าขึ้นแบบนี้อ่าทีนี้ดูที่ท้องนะผมจะหายใจเข้า แล้วผมจะเบ่งพุงครับเบ่งพุงเบ่งพุงคือให้เกร็งตรงนี้แล้วเราก็ลองกดกดดูโอ้มันแข็งนะแบบนี้แสดงว่าผมใช้ได้ละแล้วผมก็ยกขา อึ๊บ แล้วก็อึ๊บข้างนี้แล้วก็วาง แล้วถอนหายใจ แค่นี้หนึ่งรอบ ทำสักสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตแค่นี้เองนะหายใจเข้า เบ่งพุงอึ๊บ แล้วก็ผ่อน ว้าว ง่ายไหมอีกที่หายใจเข้า เบ่งพุง สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตโอเคนะครับต่อไปต่อไปจะเพิ่มความยากจากตรงนี้นะมันจะยากขึ้นนิดนึงนะอ่ะดูนะ อ่ะทีนี้หายใจเข้า เบ่งพุง ยกขาฟึบ ยกขาฟึบ แล้วสลับขาลง วางลงเห็นไหมฮะ ยากขึ้นไหมยากขึ้นนะลองทำพร้อมผมก็ได้จะได้รู้มันยากไหม หายใจเข้า เบ่งพุงอึ๊บ โอเคไหมครับอีกที่ ยากเนอะ เริ่มยากแล้วผมเริ่มเหนื่อยอ่ะอีกสักท่าหนึ่งอีกสักท่าจากเซตนี้นะเซตนี้ให้มันยากขึ้นนะ หายใจเข้าเหมือนเดิมเลยครับหายใจเข้าเบ่งพุง เหยียดขา เอาใหม่หายใจเข้า ฮึบยกขาขึ้น ยกขึ้น เหยียด เหยียด ดึงกลับ ดึงกลับ วางลง วางลง โอเคไหมครับอีกสักทีนะหายใจเข้า ต้องโฮไว้ตลอดเลย ความยากของมันคือการหายใจแล้วก็เกร็ง ข้อห้ามมันคืออย่างนี้ครับ คนที่เป็นความดัน <laughs> อาจจะต้องทำให้มันเบากว่านี้แล้วก็อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ต้องเช็คความดันสม่ำเสมอหรือถ้าเป็นไม่ได้ถ้า uncontrol เนี่ยไม่แนะนำให้ออกกำลังกายที่เพิ่มความแข็งแรงหนักขนาดนี้โอเคไหมครับประมาณนี้นะแต่ใครไม่เป็นความดันลุยเลยนะครับลองทำตามดูโอเคมีคำถามไหมครับ
ค่ะที่สอนวันนี้คือคนผ่าตัดกระดูกสันหลังแบบไหนก็ได้ใช่ไหมคะที่สามารถทำได้
ได้หมดเลยนะครับยิ่งถ้าเป็นผ่าตัดแบบมี เหล็กค้ำอ่ะทำทำควรทำท่าพวกนี้ส่วนถ้าเป็นเจาะไขเจาะเข้าไปแล้วก็ไปดูดเอาหมอนรองกระดูกออกไปเขี่ยเอาหมอนรองกระดูกออกเนี่ยอาจจะทำได้เยอะกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าผมสอนแบบ safe safe นะเอาแค่นี้ก่อนก็ช่วยได้เยอะแล้วครับที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของอาการชา อาการชาเนี่ยอาจจะต้องเป็นการยืดเส้นประสาทแต่ว่าถึงทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามนะครับเราก็ต้องฝึกให้กล้ามเนื้อพวกนี้แข็งแรงขึ้นแล้วก็ต้องใช้เวลานะ ในงานวิจัยเขาบอกประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีเลยนะในการฝึกกล้ามเนื้อพวกนี้ต้องทำทุกวันนะครับทำวันละไม่เยอะนะทำประมาณแค่วันละประมาณสัก สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตใช่ไหมอาจจะทำสักประมาณ สามถึงห้า เซตเองพวกนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับมันจะค่อยๆดีขึ้นไม่ใช่แบบรอจนสิบสองเดือนมันจะดีขึ้นนะมันจะค่อยๆดีขึ้นตาม step โอเคนะครับเป็นกำลังใจพวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์นะถ้าอยากจะให้มาสอนบ่อยๆนะครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วก็กดแชร์เรียกเพื่อนมาดูนะครับแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะพบนักกายภาพบำบัดอยากปรึกษานักกายภาพบำบัดเรามีบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับนนทบุรีแล้วก็อุบลราชธานีนะครับใครอยากเจอผมเจอที่วารินชำราบอุบลราชธานีนะครับโทรนัดหมายล่วงหน้าได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับแนะนำว่านัดหมายก่อนนะครับเพราะว่าคนไข้เยอะเราจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงนะฮะส่วนใครที่อยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพนะสามารถไลน์เข้ามาก็ได้หรือว่าทักแชทเข้ามาได้เลยนะที่ ไลน์ แอดนะแอดบัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ครับแอดบัณฑิตคลินิกครับสามารถจองคิวก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรถามข้อมูลเบื้องต้นหรือว่าอยากจะขอคลิปวิธีการออกกำลังกายท่าพวกนี้จริงๆผมทำไว้หลายหลายอันเลยเนาะใครอยากให้เราสอนเรื่องในคอมเมนต์ไว้นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ